หน
Go, go, go.
ตะกี้ไม่ดอก โอ้ยแฟตเต็มหน้า
พี่ภูอะล่องหน เจพี่ภูล่องหนได้
ฝากดูให้ที
ไอ้เหี้ย
Here. Take this. Gotta go. Reloading.
มีข้างล่าง
ไม่มีกู วิ่งต่อไม่ได้
Enemy defender spawn. Healing.
One enemy remaining.
โคตรเจ๋งอ่ะบางที
Reloading.
อะใครยิง
Flawless.
เอ้า <laughs> ไม่มา เฮ้ยข้างหลัง
กูบอกว่าผู้ดีฟังข้างหลังให้กูหน่อย
One enemy remaining.
เฮ้ยข้างบนโอ้ย <laughs> บาเรียเคลียร์เท็ดอ่ะแย่แล้ว
ได้เฮียอะไร
ได้ไงเนี่ย
อุ้ยชาโค มา เพิ่มความเจ๋งในตัวคุณ อุ้ยแฟตเต็มหน้าเต็มตาเต็มจอ อะไร
น่าจะโลอยู่
Spike planted.
โอ้บูด็อก
Last player standing.
ฮะ ตายหมดแล้ว ตายเรียบร้อย บูดอก ท่านแน่
ทันด้วย
เลือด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  เลือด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  โดนด้วย
กูสแกนด้วยเอาดิ
ทางขวา
<laughs>
ต่อเลยนะรอมันพี
ระวังการเดียน
ติดนั่นไง
Shortcut. Reloading.
โอ้
This. I'm out of here.
อ๋อเดินมาข้างหลัง
โอเค
ข้างใน
ไม่รู้แต่ที่กูกลัวคือไม่มีใครพูดดีช่วยฟัง
สวัสดีจ้ะ